คือเขาซื้อมาเป็นแสน
อืม
เราทำหลักพัน เนี่ยเป็นตัวที่เราทำแล้วแก๊สที่มาเนี่ยเราทดลองแล้วแก๊สเนี่ยไปใส่เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ที่ แอล พี จี ได้แก๊สได้ใส่เครื่องยนต์สตาร์ทเป็นผมทำที่ชนแดน ตอนนี้หกร้อยกิโลวัตต์นะครับ
อืม
เอาขยะเผา เพราะฉะนั้น
อืม
จะทำโรงไฟฟ้าเองที่มาบเอื้องทำได้นะครับ
อืมอืมอืม
ก็ใช้ตัวนี้เลย
โอ้ยเรามีป่าเยอะด้วยเว้ย
อ่าก็กิ่งไม้มาใส่จบ แล้วเราทำทำได้เอง
คนที่มาเรียนที่นี่เราก็จะบอกปลูกป่าก่อน
อ่าแต่ว่า concept คือต้องปลูกป่าก่อน ไม่ให้ไปตัดมา
อันนี้ไม่เหลืออย่างไหนนี่ครับเดี๋ยวขอถ่ายหนัง จะได้บอกเขาว่าไม่ต้องมาแล้ว
เออมัน
มาดูแล้วไม่งั้นผมต้องนั่งรถมาอีก
เขาเขาเขานัดเขายังไม่ confirm วันนะเท่าที่ผมจำได้
ผมเร็วขึ้นเรื่อยๆเนอะ
ใช่มันยิ่งร้อนยิ่งเร็ว เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าที่นอร์เวย์ที่เขาทำที่
ได้หมดเลยไฟก็ได้
อ่า
ที่นอร์เวย์เขาตรงนี้ไงความร้อนจากแกนโลกนะ
แกนโลกเลย
ใช้น้ำแข็งมาใส่ตรงนี้
น้ำแข็งโอ้โห
มันยิ่งต่างกันมันยิ่งเร็วขึ้น
กี่ชั่วโมงนะ
อันเนี้ยมันได้หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที
เออประมาณเกือบ
เตาเดียว
ใช้ไปเถอะ
แค่ใส่ฟืนแค่เจ็ดแปดก้อนนะ
ดูแลเงาจบพอดี
อยากดูหนังก็เสียบเตา
ทำไมต้องแรงเงาด้วย
หนึ่งพอดี
แรงเงาอวสานไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อวสานแล้ว
นี่ใส่ใส่ไม่เต็มเตานะ เดี๋ยวค่อยดูว่ามันจะได้กี่นาที
ประมาณ
ปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ย
ครึ่งอ่ะประมาณประมาณชั่วโมง
นี่อย่างนี้ระดับพันรอบขึ้นแล้ว
รอบฮะประมาณ
ไปดูเลย
โอ้เร็วขึ้นเรื่อย
ยิ่งร้อนยิ่งเร็วอ่ะ เมืองนอกเขาทำให้ร้อนประมาณพันองศาเลยนะ
ๆฮะ
เรียกว่าปี๊ดเลยอ่ะ
ถ้าเราเอาไอ้ตรงเนี้ยสวมเข้าไปใน
ใน
เตาเผาถ่านเรา
แก๊ส นะ
อ่าเตาเตาแก๊สไฟเออร์ก็ได้ ก็จะทำงานเหมือนกัน
ความร้อนไม่สูงมากคือเตาเล็ก
โอ้โห
นี่ชาวบ้านทำนี่นี่เขาทำเองหมดเลยนะ
เราก็ไปเอาเศษเหล็กที่
แล้วไอ้ตัวเนี้ยแล้วไอ้ไอ้ตัวนี้คุณทำไง
ตอนนี้เราไปจ้างเขาหล่อ
หล่อแล้วก็มากลึง
อ่าแล้วก็มาแล้วมามากว้านรูลง
อืม
คือไอ้ตัวนี้มันมีข้อเสียอย่างเดียวคือต้องต้องกลึงนะใช้เส้นมือทำไม่ได้ ต้องจ้างลงกลึงทำ
ต้องเพะ
จริงๆมันเรา มันต้องเพะจริงๆอ่ะ แต่ผมมีแบบที่เป็นห้าร้อยวัตต์ซึ่ง ผมว่าห้าร้อยเนี่ยเหลือ
อืม
บ้านหลังนึงนี่
แอร์ก็เปิดได้
แอร์แอร์เล็กๆก็เปิดได้เออเฮ้ยร้อน
เรียนเลย
แล้วมันถึงจะได้ก๊าซ ซี โอ เอช สอง ออกมา ถ้าเราเผาที่ห้องที่เป็นออกซิเจนปกติเนี่ย
อืม
มันจะได้คาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์
อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นห้องปิด
ครับผม
นะฮะมีอากาศเราอัดอากาศเข้าไป นะฮะพอเราเผามันอุณหภูมิมันจะขึ้นถึงพันองศาสังเกตว่าเราใช้เหล็กหนามาก
อืม
แก๊สที่ได้ออกมาเนี่ยจะเป็น ซี โอ เอช สอง แต่มันจะมีพวกเขม่า มีแก๊สอย่างอื่นตามมาด้วย
ซี โอ เอช สอง ซี หนึ่ง โอ หนึ่ง แล้วไฮโดรเจนสองโมเลกุล แล้วไฮโดรเจนมาจากไหน
อันนี้คือ
น้ำในอากาศ
ไม่ไม่ก็สารสารพวก
ก่อนเดียว
ใส่เหยื่อให้ทันแค่นั้น
สารตัวทั่วไปมันจะมี C กับ S อยู่
เอางั้นเลย
อืม
มันมี C กับ S เราเอาอะไรก็ได้ที่เป็น C กับ S เรามาเผา
อืมอืมอืม
นะมันก็จะได้คาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ออกซิเจนในอากาศ ซี โอ เอช สอง เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เป็นสารอินทรีย์คือต้นไม้ทุกชนิดอ่ะ
อืมอืม
เพราะว่าทำได้หมดแกบใช้ได้ หัวมันสำปะหลังใช้ได้ กิ่งไม้กระถินนรงค์ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นชาวบ้านเก็บเศษกิ่งไม้มาสับโยนลงไปได้ใส่แกบได้ใส่ ทุกอย่างที่เป็นเขาเรียกวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร
อืม
นะ
แกนข้าวโพดอะไรได้หมด
ใช่แกนข้าวโพดอะไรทุกอย่างได้หมด
อืม
แต่เพียงว่าแต่ละตัว
นี่หมายว่า เป่าการเผาไหม้ไม่ได้อยู่ในนี้
อยู่ใน
อยู่ในเตา
อยู่ในเตา
สี่เหลี่ยมเนี่ยครับ
ถ่านอยู่ในนั้นใช่ไหม
ใช่ถ่านเราใส่ถ่านให้มันลงไปตรงนี้เราทำเป็นไซโลถ่าน
อ๋ อนี่ไซโลเฉย
มันจะได้ไหลลงไป
อืม
พอมันเผา เผาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยแก๊สออกมาปั๊บเนี่ยมันจะมีอย่างอื่นมาด้วยเราก็เลยมาใส่ตัวไซโคลนกรองฝุ่นออก นะแล้วสุดท้ายเราจะไปวิ่งผ่านน้ำ จะได้แก๊ส ซี โอ เอช สอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ออกมา ซึ่งตัวเนี้ยประสิทธิภาพเท่ากับน้ำมันเบนซิน
อืม
ไปใส่เครื่องยนต์เบนซินได้เลย
แต่อันนี้ถ้าเปิดนี่ เปิดนี่ก็จุดได้เลย
ได้เลยครับถ้าถ้ามีกลิ่นเนี่ย มันจะมีกลิ่นแก๊สกันเคยสมัยก่อนที่มีแก๊สก้อน
อืมอืมอืมกลิ่นเดียวกัน
เลย
อ๋อ
ใส่ตะเกียง
อ่ากลิ่นแก๊สก้อนอ่ะอ่าที่เห็นนะกลิ่นเดียวกันเลยพอได้กลิ่นแล้วเราจุด
ไอ้นั่นมันแคลเซียมคาร์ไบด์
อ่านั่นน่ะกลิ่นเดียวกันเลย
อันนี้แคลเซียมคาร์ไบด์
แต่เนี้ยตัวตัวเนี้ยเมือง
อันนี้ C
ซี โอ เอช สอง
ซี โอ เอช สอง
เมืองนอกก็คือเป็นไอโซโทปหนึ่งของไฮโดรเจน
อืม
นะซึ่งตัวไฮโดรเจนเองเนี่ยมันจุดมันเผาที่พันองศาแล้วมันให้
เป็นไฮโดรเจนสองอะตอม
ใช่
ที่มีคาร์บอนหนึ่งอะตอม
ออกซิเจน
ออกซิเจนหนึ่งอะตอม ก็ เป็นเชื้อเบอร์เชื้อเพลิงที่ดีกว่าออกซิเจนเหลวใช่ไหม
ใช่
ดีกว่าออกซิเจนเหลวไหม
ดีกว่า ตัวเนี้ยเมืองนอกเขาเรียก synthesized synthesized gas เป็นแก๊สสังเคราะห์
อืม
เวลาที่เขาจะทำเชื้อเพลิงใช้เป็นแก๊สเนี่ยเขาจะเขาจะทำตัวนี้กัน
อืม
แต่ถ้าเราใช้เทคนิคนี้คือเผาเนี่ย เผาที่ห้องแคบเนี่ยจะได้กลิ่น
ใช่
กลิ่นเริ่มเปลี่ยนแล้ว
อืม
เนี่ยกลิ่นแก๊สเนี่ยออกแล้ว
อืมอืม
เนี่ยฮะ แล้วตัวเนี้ยปกติไฮโดรเจนเนี่ยถ้ามันรั่วออกมามันระเบิดนะ
อืม
มันอันตรายมาก แต่ตัวเนี้ยถ้าเป็น ซี โอ เอช สอง มันไม่ได้อันตราย
อืม
พอมันรั่วมามันมันจะปึ๊บหายไป
อืม
จุดไฟตัวนี้ไม่ติดนะ
อืม
ไม่ติด เราลองแล้วไม่ติด
มันจะมันจะผสมไปกับอากาศเลย
มันต้อง ใช่มันจะผสมอากาศเลยแล้วหายไปเลย
ตัวมันไม่เสถียรว่างั้น
ตัวไม่เสถียรใช่
พอเจอปุ๊บมันก็วิ่ง
มันจะเก็บไม่ได้ เพราะฉะนั้น concept เนี้ยไม่มีการเก็บ เราเราเราเรียกไฮโดรเจน on demand คือเราจะใช้เท่าไหร่เราเร่งพัดลมเอา
อืมอืม
ใช้มากก็เร่งพัดลมมาก ใช้น้อยก็เร่งพัดลมหรี่พัดลมเอา
แบบชาวบ้านถ้านักวิชาการ
เทคนิคที่เราทำ
ใช้
ปกติก็ทำซับซ้อนฮะ เราทำเนี่ยเหลือแค่เนี้ย อ่าทางแม่โจ้ขายตัวละแสน
อืม
โจ้มีทำขายแต่ตัวละแสนแล้วผลิตได้แค่พันวัตต์อันเนี้ยจะได้สิบกิโลวัตต์ถ้าห้องเผาไหม้ประมาณหลังบ้านนี้เนี่ยแค่นี้จะได้มันมีสูตรคำนวณเมืองนอกทำมาก็ใช้กันมาเยอะทีนี้ข้อเสียของตัวนี้คือ
แล้วก็มองหาอยู่ของ
มีอาจารย์คนพันเอกอะไรนะที่เป็นคนสนใจเรื่องพลังงานมากเลยกันนวะเอกอะไร
นวะเอกเลยมั้ย
นั่นแหละลูกลูกศิษย์ลูกศิษย์พ่ออาจารย์นั่นแหละ
เหรอ
เออนั่นแหละเนี่ยมีตำราตำรา
เป็นด็อกเตอร์มีห้องเป็นทำรถไฮโดรเจนอะไร
อ่านะนะมีเพี้ยนอยู่คนเดียว
ไปผมถามแกบอกแล้วแล้วถ้าเกิดมันรั่วล่ะครับไฮโดรเจนแกก็มองหน้าบอกไม่รั่วเรามีระบบอย่างนี้ไม่ใช่ถ้าเกิดมันรั่วล่ะแกก็บอกไม่ได้ยังไงก็ไม่รั่วบอกเอาอย่างนี้ถ้ารถชนตูมวาล์วระเบิดแล้วแก๊สออกมาแล้วเกิดอะไรขึ้นแกพูดคำเดียวก็ระเบิดครับ
แต่ทำไมเขาไม่รู้เรื่องนี้
ไม่กันแล้วแกทำไฮโดรเจนอย่างเดียวกันตอนนั้นผมยังไม่ได้ดูตัวนี้ก็คือผมไปถามแกแกบอกตั้งแต่นั้นผมก็เลยไม่ test ไฮโดรเจนผม test ได้ให้เดือดปุดๆเลยก็ได้แต่จุดนี้นี่ลงมาแล้วครับหัวหัวหัวแหกมาหลายทีแล้ว
อะไรก็ตามแต่ที่อาจารย์นาทีให้มาทำเนี่ยนะอันตรายทั้งนั้นเลยครับแกก็บอกว่าไม่ระเบิด
อ่าไฮโดรเจนเนี่ยเราจุดคือเรามันมีเรามีอีกตัวนึงฮะแต่ว่ามันอันตรายเราก็เลยทำตัวนี้เพราะว่าชาวบ้านจะได้ไม่ไม่เดือดร้อนคือถ้ามันรั่วมาอย่างเงี้ยมันก็ระเหยไปแล้วก็ตกแล้วตัวนี้มันจะเป็นมันไม่ทำอันตรายสิ่งแวดล้อมการที่ไม่อันตรายเนี่ยกลิ่นมันจะเริ่มเปลี่ยนนะ
เร่งเลย
กลิ่นเนี่ยจะได้แก๊สแหละ
เร่งยังไง
เราก็เร่งพัดลม
โอ้โหนี่หมุนมันเลย
ประมาณชั่วโมงครึ่งอาจารย์ใส่ถ่านดูปลา
เอาเป็นวีโอเหรอ
อ๋อไปดูของจริงใช่ไหม
โอ้ดินมันดำดีมากเลย
ดินนุ่มด้วยครับอาจารย์
จริง
ดินนุ่ม
นี่เขาห่มนี่มันดินนี่เนี่ยดีศูนย์ผมที่ทำที่ทุ่งสมอนี่
นั่นก็ใช่ใช่ไหม
ไม่ที่ของ
แบบนี้วิธีปลูกนะจำไว้เลยนะ
เราให้เขาเช่าเฉพาะตรงนู้น
อ๋อตรงแค่ฟาร์มนั่น
แต่มันง่าย
เนี่ยก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งเกี่ยวข้าวไปวันนั้นอาจารย์เทพยังมาเอาเมล็ดพันธุ์ไปลองไปเก็บเมล็ดพันธุ์อยู่เลยเนี่ยเพิ่งเกี่ยวไปนี่
ก็ได้ ดินเนี่ย
ได้เปรียบตรงที่น้ำนี่เนี่ยโอ้โห
เออแต่น้ำที่นี่ไม่ต้องพูดข้างหลังก็มีนะข้างหน้าก็มีนะ
ได้เปรียบจัง
ถ่ายเป็นวิดีโอ
น้ำไม่ต้องพูด
กรณีใช่ไหม
อันนี้มะฮอกกานีใหญ่ครับมันจะมีพันธุ์ใบเล็กกับใบใหญ่ครับนี่ตัวใหญ่
ที่นครพนมก็ขายกิ่งพันห้าบาทเองนะ
ตัวอะไรฮะ
มีทุกพัน
อ๋อ
กิ่งละห้าบาทไปคนมาครับ
แล้วข้างๆนั้นประดู่กิ่งอ่อน
ทำเหมือนที่ได้แล้วมี อ่าผักหวาน
ของเรายังฟางยังไม่ได้ขนเข้าไง
นี่อะไรวะ
หมูเหมยซานครับ
โอ้ย
เพราะ
น้ำหมัก
เยอะไป เหนียวจัด
แห้งชามน้ำชาม
ถ้าขี้วัวเนี่ยใส่เยอะได้ขี้หมูถึงตายเลยนะ
เค็ม
ใช่ต้องระวัง
ยาแรง
ตาย
น้ำเกินนั่นเกิน
ถามซื้อแรง
สองตัวนี่ขี้หมูนี่ได้ห้าไร่แล้วถ้าเป็นขี้วัวแล้วครับ
ขี้วัว
สองตัวนี่ก็ได้ห้าไร่เหมือนกันไหมหรือเยอะกว่าครับ
ขี้วัวมันใช้ได้ไม่จำกัด
อ๋อครับ
มันไม่ค่อยมีปัญหาถึงตาย
อ๋อครับ
ก็ได้เหมือนกันนะประมาณนั้นนะ
ครับผม
ตัวละห้าไร่ห้าห้าห้ายี่ห้านั่นน่ะประมาณ
อ๋อครับผม
ไอ้สองตัวห้าไร่
ครับ
วัวก็ได้
ครับผม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ย่ำหน่อย เอาไว้ข้างบนเลยมาอีกที ดอก
ต้นเดียวพอแล้วเป็นมงคลแล้ว
เอาป้ายมาปักด้วยนะ
ต้นอะไร
อย่าลืมเอาป้ายมาปัก
มะฮอกกานี
อ๋อมะฮอกกานี โอ้ยาวเลย ต้นนี้นี่ได้ เป็นเป็นร้อยปีได้ไหม
เป็นไม้อายุยืนนะครับ
นี่คือน้ำชาม
อ๋อครับ
แห้งชามหนึ่ง น้ำชามหนึ่ง
อ๋อ
แต่เดี๋ยวคาถาไปเรียนที่มาบเอื้อง
ไปเรียนละเอียด
เตรียมไดซอยซอยไดนะ
ขี้หมูแห้ง แล้วก็น้ำ
ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพต้องทำให้เป็น มา อยู่นี่อย่าไปซื้อปุ๋ยใช้เด็ดขาด
ครับผม
ผิดกติกาเลิกคบกันเลย คบไม่ได้ ถ้าซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้นี่ เราเลิกคบจริงมันไม่ได้พูดเล่นๆนะครับ
ไม่เคยคิดไม่ไม่คิดจะใช้อยู่แล้วครับ
ไม่คบกันเลยล่ะ
ที่มานี่ก็เพราะว่าไม่อยาก ไม่อยากทานผักที่แบบเนี่ยครับ อยากจะมา ปลูกเองซะเลย
ไม่ใช่เลย